परिवार में
ในครอบครัว
एक तो निस्वार्थ
สิ่งแรกที่ลูกๆต้องการคือความรักที่ไม่มีเงื่อนไข
प्यार चाहिए बच्चों बच्चों को और क्या चाहिए?
อะไรอื่นอีกล่ะที่พวกเขาต้องการนอกจากความรักที่
प्यार ही तो चाहिए ना दिल का।
ไม่มีเงื่อนไข
लेकिन क्या होता है
จากหัวใจ แต่มันเกิดอะไรขึ้น แต่สิ่งที่เกิด
जब मोह का थोड़ा एडिशन हो जाता है ना,
ขึ้นก็คือ เมื่อมีการเติมความผูกพันยึดมั่น
तो गुस्सा भी बहुत जल्दी आता है।
ไปแม้เพียงน้อย นิดและแล้วความโกรธก็จะมาได้อย่างเร็วมาก
अगर बच्चों का कुछ थोड़ा बहुत देखा ना,
เมื่อใดก็ตามที่แม่ เห็นบางพฤติกรรมของลูกๆของ
माँ को प्यार होने के कारण बच्चे की बुराई देखी नहीं जाती है, ये रॉन्ग है।
เธอ และแล้ว แม่ก็ไม่สามารถทนได้ เนื่องจากความรักที่แม่มีให้กับลูก คือเห็นพฤติกรรมของลูกเป็นอะไรบางอย่างเนาะ บางทีแม่ทนไม่ได้เพราะความรักอ่ะ ซึ่งดาดี้บอกว่ามันก็ถูกนะ
लेकिन जिस समय बच्चा कुछ करके आता है,
แต่ เวลาที่เด็กได้ทำบางสิ่งผิดจริงๆ
बच्चा गलती करके आया, तो पहले माँ जो है
นะ แล้ว แม่เองอ่ะ ก็
वो सच
หมายถึงว่าจัดการหรือดูแลลูกเนาะ เด็กๆ ลูกๆของเขาอะค่ะ ของพวกเธอในตอนแรกด้วยเจตนาที่อยากจะปรับปรุงพัฒนาหรือแก้ไขลูก ทำให้ลูกดีขึ้นน่ะ
बच्चे के सुधार के लक्ष्य से उनको हैंडल करती है या खुद भी आवेश में आ जाती है।
และดัง นั้นแม่ก็เลยอาจจะโกรธหรือว่าใช้ความรุนแรง
मेजॉरिटी देखा जाता है
ในส่วนใหญ่ในของหลายๆ
कि जब बच्चा कोई गलती करता है
กรณีที่เห็น ก็คือว่าเมื่อเวลาลูกยอมรับว่าทำผิด
तो माँ को भी थोड़ा जो जोश आ जाता है, ये क्या किया,
แม่ ก็อาจจะแบบว่า แรงมากขึ้นเนาะ แบบ aggressive ขึ้นเลยแบบแม่ก็โกรธใช้ความก้าวร้าวมากขึ้น
ये
แล้วแม่ก็อาจจะบอกว่าเธอทำอย่างนี้ได้ยังไง ลูกทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย ลูกทำอะไรลงไป
कैसे किया। हमारी मम्मा जो थी
แต่มาม่าของเรา
हमको एक पाठ पढ़ाया।
ได้สอนบทเรียนกับเราในขณะที่เราเคย
पहले तो बहुत इकट्ठे रहते थे ना,
มีชีวิตอยู่ กับกลุ่มซิสเตอร์ที่ ใหญ่มากคือหลาย
मम्मा नोट कराती थी,
คน มาม่า ทำให้เราเขียนบันทึกค่ะ
मानो कोई ने किसको थोड़ा बहुत तेज बोल दिया,
สมมุติว่าคนนี้ตะโกนใส่อีกคนนึง
तेज बोल दिया, किसकी नेचर होती है
เพราะว่า บางคนน่ะก็มีนิสัยธรรมชาติของ
थोड़ा तेज बोलने का, किसकी होती है नॉर्मल बोलने का,
การพูดเสียงดัง ในขณะที่บางคนอาจจะพูดด้วยเสียง
तो थोड़ा क्रोध समझो आ गया।
สุภาพเนาะ น้ำเสียง ที่สุภาพ ลองจินตนาการถึงคนที่แบบว่ามีความรุนแรงอะค่ะ คนที่เขาโกรธดุร้ายอะเนาะ พร้อมกันกับว่าใครคนนั้นแบบโกรธนะ โกรธกับอะไรบางเรื่อง คนที่มีนิสัยแบบดุร้าย แล้วเขาโกรธ
और जिसके ऊपर क्रोध किया वो भी मम्मा के पास गई
แล้ว ก็มาอยู่เบื้องหน้ามาม่า
और क्रोध वाले भी मम्मा के पास गई।
คน ที่โกรธอะเนาะมาอยู่เบื้องหน้ามาม่า
तो क्रोध वाले को तो मम्मा कहती थी, देखो
มาม่าก็จะ บอกกับคนที่โกรธว่า
हमारा शिव बाबा
ชิบบาบาของพวก เราอะ
प्यार का सागर,
เป็นมหาสมุทรแห่งความรักนะ
तो प्यार के सागर की बच्ची
และมา แล้วก็บอกว่า เธออะจะรู้สึกดีได้จริงๆหรอใน เอ่อ ถ้าต้องโกรธนะกับการที่จะเป็นลูกของมหาสมุทรแห่งความรักเนี่ย ถ้าเราเป็นลูกของมหาสมุทรแห่งความรักอะ เราจะรู้สึกดีได้หรอหากเราโกรธน่ะ
क्रोध आ जावे, ये आपको अच्छा लगता है?
तुम्हारे में
มาม่าไม่เคย บอกกับใครว่าบอกกับคนที่ทำผิด
कभी भी मम्मा हमको गलती वाले को जोर से बोल करके समझावे,
ด้วยน้ำเสียงที่รุนแรง น้ำเสียงที่เข้มงวดนะ
तुमने गलती की, क्यों की, क्या किया, ये नहीं।
ว่า พวกเธอทำสิ่งที่บางสิ่งผิดนะ มาม่าจะไม่ทำอย่าง
मम्मा पहले महिमा करती थी,
นั้น แต่นั้นมาม่าก็จะชื่นชม ลูกคนนั้น
बच्चे तुम तो बहुत अच्छी पुरुषार्थी है,
ก่อนมาม่าก็จะบอกเขาว่าโอ้ลูก ลูกเป็นผู้เพียร พยายามที่จริงจังเข้มข้นเลยผู้ที่มีคุณธรรมที่สูงส่ง
तुम्हारे में ये ये गुण है, मम्मा जानती है आप
มาม่ารู้ศักยภาพของ
क्या हो, कैसे हो।
ลูกอย่างดีมาก
अरे इतने गुण होते हुए, इतना बाबा मिला, ज्ञान मिला,
นะด้วยการมีคุณสมบัติ ที่ดีแบบนั้นน่ะ ลูก ก็เลยได้รับความรักกับความรู้ของบาบา
और ये छोटी सी गलती रह गई है, उसको
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะต้องไปขจัดไอ้ความอ่อนแอเล็กๆน้อยๆที่หลงเหลืออยู่มันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่เลย นะ
मिटाना क्या बड़ी बात है, तुम हो कौन?
นะ
पहले
มาม่าก็จะเตือนนะ จำได้ไหมว่าลูกเป็นใคร มาม่าทำให้พวก
स्वमान दिलाती थी, कभी भी
เขาตระหนักถึงความเคารพตนเองของพวกเขา เตือนก่อน
हो कौन,
รู้จำได้ไหมเป็นใคร
पहले स्वमान दिलाती थी, कभी
อ่า เตือนถึงความเคารพตนเองของพวกเขาว่าดั้งเดิมแล้วพวกเขาอ่ะเป็นใคร
भी जाते हुए
มาม่าจะไม่มา
शिक्षा के ऊपर समझाती देवे, ये नहीं करती।
เริ่มด้วย การสอน กับความผิดที่พวกเขาทำ ไม่โฟกัสอยู่กับความผิดของพวกเขาเป็นสิ่งแรก